โอเคครับ คลิปนี้จะเป็นบันทึกการเทรดนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันมาอย่างยาวนานสำหรับช่องนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัดคลิปการเทรดใน wave 3ของเวทให้ดูนะครับ คือเหรียญนี้ผมได้มาหลายขาแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองขานี้นะครับ คือต้องบอกกันว่าผมโดนกิน stop loss ไปตรงช่วงนี้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันใหม่ ผมมองว่ามันอยู่ใน wave 4ของ wave 1ของ wave 3นึกออกใช่ไหมเป็น 3 ขั้นอ่ะ พอจบ wave 5แล้วใช่ปะมันจะต้องมีการย่อลงมา 2 แล้วขึ้น 3 ลง 4 ขึ้น 5 ถูกไหม ทีเนี้ยพอมันลงมา 2 อ่ะ ผมจะรอซื้อตรงนั้นครับ ผมจะรอซื้อที่ 61.8% ของ 1 หรือ 78.6% ของ 1 เพื่อที่จะกินขา wave 3 ขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผ่านไปสักพักนะครับ ตอนนี้ wave 3ได้เริ่มแล้วนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็น wave 1ของ wave 3อย่างที่ผมบอก ตอนนี้ย่อ wave 2มา ผมตัดสินใจเข้าซื้อที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็น 78.6 ของ Fibo นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่เห็นไหม 78.6 พอดีผมเลยเข้าซื้อ เพราะว่าต่อให้ผมผิดนะครับ ต่อให้มันไม่ใช่ wave 3จริง มันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ stop loss ผมจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่ากำไรผมจะประมาณ 161.8% ของหนึ่งนะครับ ผมจะตีให้ประมาณ นี่ครับ ต่ำๆเลยผมจะได้ประมาณนี้ ก็คือ 4.6 อ่ะ ก็4เท่าอ่ะ ก็คือคุ้มอ่ะครับ ขาดทุนก็แค่ 0.64 กำไร 3% ผมใส่เลเวลเลทไป 20 นะ เดี๋ยวถ้ามันวิ่งหรือมันพลาดยังไงเดี๋ยวผมมาอัพต่ออีกทีนะครับ ครับผมหลังจากที่ผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับ ตอนนี้วันถัดมาตอนบ่าย 2จะบ่าย 3นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผมเข้าซื้อตรงช่วงนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ ราคาได้มีการขึ้นไปนะครับ แต่สุดท้ายผมได้ทำการขายหมูนะครับ เพราะว่าผมรอไม่ไหวจริงๆมันดึกมากตอนนั้น นี่สรุปว่าเป็นไปตามเป้านะครับ มันขึ้นมาถึง 161.8% เหมือนที่บอกในคลิปก่อนหน้านะครับ พอถึงปุ๊บชนลงเลย แต่ว่าก็คุ้มครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือความเสี่ยงเราน้อยมาก นี่ครับ เราเสี่ยงแค่นี้ แต่ว่ากำไรเราคือเท่านี้เลยนะฮะ ถ้าตั้งไว้ก็ได้เงินนะครับ นี่คุ้มมาก คุ้มมากครับ ไม้นี้ แต่ส่วนตัวผมขายไปประมาณช่วงนี้แหละครับ เพราะว่าดูจากระยะเวลาเนาะ อุ้ย นี่ ผมขายตั้งแต่ช่วงนี้ละ <laughs> ได้มีเท่าไหร่นะ ก็ประมาณ1 ใน 3เอง แต่ว่านั่นแหละดูตี 5:40แล้วอะแล้วกว่าจะได้นี่คือ โอ้ 8:55ไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ยังไงก็ฝากติดตามสำหรับคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับ ผมจะมาแสดงจุดเข้าซื้อหรืออะไรอย่างนี้ให้ดูนะครับ ใครสนใจก็ติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ